เฉลย แบล็คพิงค์ถึงคราวอวสานต่อสัญญาแค่คนเดียวค่ะ แฟนคลับทั่วโลกต่างจับตามองว่าอนาคตของสี่สาวแบล็คพิงค์ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าจะไปเป็นในทิศทางใดหลังสิ้นสุดสัญญากับทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment ในขณะนี้มีเพียงแค่โรเซ่เท่านั้นที่ต่อสัญญากับทาง วาย จี ขณะที่อีกสามสาว เจนนี่ จีซู และลิซ่ากำลังหารือในนาทีสุดท้ายด้วยกลยุทธ์แยกจากกันแต่อยู่ด้วยกัน คล้ายว่าออกจากค่ายแต่ไม่ออกจากวงยังคงเป็นสถานะสมาชิกในวง แบล็คพิงค์ และแพลนที่จะทำกิจกรรมวงร่วมกัน ในรายงานระบุว่าจีซูมีความสนใจด้านงานการแสดง ขณะที่ลิซ่าได้รับข้อเสนอมากมายจากบริษัทต่างชาติ ตามที่คนในวงการเพลงคาดการณ์ นักลงทุนต่างชาติลงทุนเงินจำนวนมากหลังเห็นศักยภาพที่ไม่สิ้นสุดของจีซูก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งดาราระดับแถวหน้า ขณะที่อิทธิพลของลิซ่าค่อนข้างเป็นที่นิยมในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งบ้านเกิดของเธอที่ประเทศไทย อย่างไรก็ต้องรอรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment ดีที่สุดค่ะ